สวัสดีทุกคนเลยนะก็อยู่ในเกมProject Afternight กันอีกครั้งหนึ่งนะก็วันนี้ก็จะมาเล่นเพลงที่มีลูกศรนะฮะลูกศรห้ามกดนะฮะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคฮะ mod แรกเลยก็คือ Tricky นะครับผม S Progression นะฮะ Unfair นะโอเคมาเล่นกันเลยฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
3, 2, 1, go!
มาครับ มาแล้วลูกศรห้ามกด อย่างตึง บอกเลยเป็นเพลงที่สมัยก่อนผมเล่นไม่ผ่านด้วย สมัยประมาณเล่นแรกๆอะครับ นะฮะ มาดูว่าผมจะพลาดกี่ตัวนะหลังจากที่จบเพลงนะครับ มาครับโน้ตลากยาวตึงๆนะครับ ตึงมาก รอดไป พา3ตัวว่า ปล่อยเพอปล่อยโน้ตลากยาวไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เผลอปล่อยนะฮะก็จะพลาด2ตัวนะฮะ โหดนะเอาเรื่องจริงนะครับ โอเคครับ เพลงต่อไปนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับ มอดของโมนิก้านะครับ ครับ โอ้เผลอปล่อย แอบกระตกเล็กน้อยนะครับ ชิบหายโดนไปหนึ่ง เป็นในเกมจริงที่ตายเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ไอคอนแม่งลากไปนู่นเลย ไปฝั่งขวา ฝั่งขวาเลย โอ้โหพลาดกระตุกมาก ที่ผม full combo ได้แต่มันกระตุกมาก ใกล้จบเพลงแล้ว อดทนนิดหนึ่งฮะกระตุกชิบหาย โอเค เรียบร้อยครับจบไปอีกหนึ่งเพลงนะฮะ เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะมีเพลงสุดท้ายอีกนะครับมีหนึ่งเพลงนะครับ มาครับ เอสโทพัสซึมนะครับ อันนี้ก็มีโน้ตห้ามกดเยอะอยู่นะครับ เอาหมอ hard พอนะครับเพราะมันยากเกิน โน้ตก็จะค่อยจางๆไปเรื่อยๆก็จะมีโน้ต ลูกศรสีขาวนะฮะกลมๆนะครับให้เราเก็บนะครับเพื่อให้ลูกศรมันกลับมาเป็น สีแบบสีปกตินะครับที่มันไม่จาง โหดมาก มึน พลาดไป7ตัวกดไป1ตัวนะฮะ โอเค มันเพิ่มคอมโบด้วยนะครับอุ้ยเพิ่มกด โอเคอันนี้ยังพอเล่นได้นะฮะพอดูออกครับผม โอเค อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ที่มันโน้ตขยับเองยากมาก โอเคครับ โอเคอันนี้ไม่ค่อยยาก สลับโน้ตตัวเดียว ตัวคน3ตัวโอ้ยชิบหาย พอโดนมันจะเปลี่ยนเลขนะครับเนี่ย แล้วไอคอนเราก็จะขยับไปเรื่อยๆ ชิบหายเผลอกด โอ้มาแล้วเป่ากระตุกนั้น โดนรัวๆ โอ้โห อะไรวะนะ โดนไป10 กว่าตัวโอ้โหปลา40ตัว โอ้โห เพลงโหดมากครับ พาไป44ตัวนะคอมโบ15ไปกดไอ้นั่นอีก15ตัวตายเลยกูนะได้เคลียร์เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Project Afternight นะฮะที่มีโน้ตห้ามกดอะไรเงี้ยนะฮะ มันมีหลบเลยนะ QT อะไรเงี้ยหมูไม่เล่นแล้วกันตายแน่ นะครับกะจังหวะไม่ถูกจริงๆนะครับมันมี QT อีกนะ Termination นะฮะผมบอกแล้วผมดีมากผมดีใจมากที่ Termination ก็มาในเกมนี้นะครับเนื่องจากก็ฟังกี้มันโดนลบออกนะฮะโอเคฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับ Project Afternight นะนี่อันนี้แอมฟรีมันเปิดนะไว้นะครับ ตอน April Fool นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Roblox แบบนี้นะครับก็ ใครอยากให้ผมเล่นเพลงอะไรในนี้ก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะมาอัดลองอัดดูนะครับ ก็มีข่าวร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือคอม ที่ผมใช้ที่คอมน้องนะมันก็เลยจะกระตุกนิดนึงนะคือคอมผมก็ให้ช่างซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ไม่รู้คลิปหน้าหรือคลิปไหนจะมาเป็นคอมผมนะฮะก็คลิปนี้ก็ตั้งแต่คลิปเต้ใหญ่แล้วก็เป็นคลิปคอมน้องผมนี่แหละนะฮะก็เล่นคอมน้องผมนะครับ ไปพังๆก่อนนะฮะก็คุณก็จะได้รับชมคลิปแหลกๆนี้เป็นอย่างนี้ไปชั่วคราวก่อนนะฮะก็พอคอมกลับมาก็น่าจะกลับมาลื่นเหมือนเดิมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับ คลิป เล่นเพลงนะฮะที่มี โน้ตห้ามกดนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะก็เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นเกมอะไรแมปอะไรก็รอติดตามได้เลยนะฮะก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ